ดีครับพบกับผมกรวินเนอร์อีกเช่นเคยนะ ต้องบอกเลยว่าคู่ที่ให้ไปเมื่อคืนน่าเสียดายมากเลยครับ หลุดกรอบไปหน่อยเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรนะ วันนี้ผมคัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคู่แจ่มๆสำหรับวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ วันนี้เวลาหกโมงเย็นนะพี่ผมจะมีไลฟ์แจกอีกแล้วนะ ใครไม่อยากพลาดนะพี่ปัดขวาได้เลยนะครับ กดที่ลิงก์หน้าช่อง และเราไปเจอกันในไลฟ์ได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายคู่น่าสนใจมากๆ เอาละครับ วันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับสำหรับศึกของซุปเปอร์ลีกนะครับสวิตซูเปอร์ลีกเนี่ยรอบเพย์ออฟนัดที่ สอง แล้วนะครับระหว่างนะครับ เอฟ ซี ทู นะครับเจอกับทางด้านนะครับการ์ดฮอปเปอร์นะต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ดฮอปเปอร์นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนัดแรกเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับขนาดเล่นในบ้านนะยังไม่สามารถนะครับเก็บชัยได้นะยังปล่อยให้เขายิงคืนได้วันนี้นะครับต้องบุกมาเยือนในบ้านของ เอฟ ซี ทู ผมว่าเป็นงานหนักแน่ๆครับเพราะฟอร์มการเยือนของทางด้านการ์ดฮอปเปอร์เนี่ยค่อนข้างอ่อนเอามากๆนะครับสิบกว่านัดแล้วนะที่บุกไปเยือนเนี่ยยังหาคำว่าชนะไม่เจอเลยนะครับแล้ววันนี้นะนักเตะก็ยังไม่พร้อมนะบอกได้เลยครับกดดันแน่นอนครับส่วนทางด้านทีมเจ้าบ้านเองเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าฟอร์มค่อนข้างฮอตเอามากๆนะครับฟอร์มในบ้านของตัวเองค่อนข้างมีความแน่นอนและไว้ใจได้เลยนะครับเพราะไม่แพ้ใครมามากกว่าสิบกว่านัดแล้วนะครับไม่ไม่เสมอไม่แพ้เป็นการเก็บชัยมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองบวกกับนักเตะก็โคตรจะพร้อมนะครับเอาล่ะวันนี้ผมมองว่ามีแน่ๆหนึ่งลูกนะครับลุ้นลูกที่สองได้เลยนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับให้มองเจ้าบ้านเนี่ย เอฟ ซี ทู นะครับที่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่น่าเกลียดเลยครับพี่ยังไงก็มีแน่นอนครับหนึ่งลูกนะครับเอาล่ะสำหรับผมวันนี้ที่บอกไปต้นคลิปนะใครไม่อยากพลาดนะพี่ปัดขวารอเลยนะครับแล้วไปเจอกันในไลฟ์หกโมงเย็นนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมกรวินเนอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ